โอ้ยขอโทษครับ
เบิ่งเนาะ
หืม หืม
เผ็ดมากจำกับบิ๊กนี่ บ่ได้เป็นคนเลี้ยงแมวด้วยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแมวมักมาอยู่เฮือน
หืม
ใช่ไหม
ส่วน
สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตำกับบิ๊กกับมาคือเก่าค่ะมื้อนี้ตำจะพาสู่ผู้สู่คนมากินตำซั่วหมูกรอบคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า น่ะเอ้ยอยากกินติลา
อ่า
เอาเธอของเธอจ้ะ
เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเนาะ
แม่น
เบิ่งสีหมูครับ เหลืองทองอร่าม
สุดยอดมาก
เราเคยทำสอนแล้วนะครับ
<laughs> ก็ถามทุกที
ไปดูเอาเอง <laughs> ถามทุกคลิป แต่เราก็อยากทำให้ทุกคลิปแหละแต่เขาจะเบื่อแต่อันนี้คือเรากินยังไงก็ไม่เบื่อไงเนาะ
มา ไม่เบื่อไม่อร่อย
ต้องเทสกันหมูกรอบมีน้ำจิ้มหวานพร้อม น้ำจิ้มหวานนั่นนะจ๊ะ เอามา
ไข่อีปูน้ำได้พี่น้องจ้ะ
โอ้ยขอโทษครับ
เบิ่งเนาะ
หืม หืม
เผ็ดมาก บอกอีหลีพี่น้องค่ะบ่ได้กินตำหุ่งโดนแล้วอยาก
หืม ไร้น้ำมัน
อร่อยไหมวันนี้
เขาว่าวันนี้มันดีกับวันปกติอ่ะ คือมันพอดีมากเลย
มันดีดีมันดีใช่ไหม
มันพองมากเลย คอยนะ ส้มตำ นี่
เอาอีกห้อง
กินแบบผมมันต้องใส่กับส้มตำ
แบบว่า ขึ้นหอดตำหุ่งแห้ง
อืม
บ่ได้ไปใส่ดอก
อืม
แต่ว่า อันนี้เนื้อนี่เอาไว้เนาะเพราะหนูไม่ชอบกินเนื้อมัน
อืม สุดยอด
คลีนมากอ่ะ ไม่มันเลยเนาะ มันไม่คลีนแบบนั้นเด้อพี่น้องไม่ได้คลีนแบบนั้นเด้อแบบว่าคลีนอย่างไรเขาแบบ รีดน้ำมันออกเบิดเลยนะ ประมาณนั้น น้ำมัน
ทำไม โจทย์ไปเนี่ย
ก็โจทย์บ่โจทย์แล้วกะทิโจทย์แล้วมั้งเนี่ยนี่แหละค่ะน้องไม้โจทย์
น่าจะแม่นด้วยนะ นอโจทย์
มันจะเป็นนอโจทย์แบบนี้พี่น้องค่ะเป็นอะไร
เป็นลายๆเนาะ อืม
ฉันกินทั้งอาบเนาะ พอได้ไร
ตำซั่วป่ะนะ โอ้เส้นขนมจีน เบิ่งเบิ่งอันนี้เอาไปฝั่งตัวนะ
ไม่นอน
มันก็หลายโพดเนาะเบิ่งเด้อ หมูกรอบ
อ๋อไม่นานหรอกเต็มมือ
ถึงนะส้มตำเบิดล่ะ
ปูตำเนี่ย น้ำจิ้มแบบนี้เกลียดไว้แล้ว แล้วกินกับข้าว แล้วหมัก ขอโทษค่ะ มันอาจจะกินกันนิดหนึ่งนะคะ ฝนตกซุมื้อซุมื้อแต่พี่น้องแต่ก็เอาคือเก่า
ตำบักหุ่งกินยามได้ก็บ่เบื่อ แต่ก่อนไม่ได้มักดอกกินก็ตำหลายหลาย
ทุกคน พี่เบียร์คือกัน แต่ก่อนพี่เบียร์คือสิกินน้ำหง พอตำให้กินเท่านั้นล่ะ มักเลยบัด
ผักขาก็สวยอ่ะซื้อมา
ค่ะ
อ๋อ
อยู่ซอยยายแล้ว
ผักขา
ของคือยางขึ้นเหมือนราคาเพราะมันอาจจะเป็นหนาฝนมันปลูกยากเนาะ ราคากับ15 บาท แล้วว่า ยายลดให้ก็ได้ตัวซื้อหลายบาทว่ามัน คือเก่า บ่ต้องลดยายแฮงขาย เนี่ยโอ้ยอยากพอลูกค้าแบบนี้อีกเด้สัตว์ว่าได้ย่องจากของเราอีหลีเด้
อร่อย
เอออีหยังกัน แมวฮ้องอยู่อีกแล้ว จำกับบิ๊กนี่ บ่ได้เป็นคนเลี้ยงแมวด้วยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแมวมักมาอยู่เฮือน ใช่ไหม
ส่วน ครับ
ผักพายก็หอมหอมเข้ากันได้เบิก
หมูกรอบแห้งว่ะ
แซ่บอะ จมอยาก มื้อนี้ตำอยากกินพี่น้องจำได้ว่าไม่ค่อยอยากกินหมูกรอบเลย เอาอะไรคะ
เอาอันนี้สดเลยไหม แตกกระจาย โอ้ จ้าจ้า แมงวันก็หลายหลาย อิหยัง สิกินน้ำบ่
อยากออกลูก ต้องออกก่อน มะเขือหวานมาก ไม่ยัง
โอ้ยดูอันนี้มันฉ่ำเนาะ มันยังฉ่ำอยู่เลย
แต่ฉ่ำแบบไม่มันนะคะ
อืม อืม
ฉ่ำแบบอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มตั้มก็ทำ เยิ้มๆแบบนี้ อะไรอ่ะ
อ๋อแมว
ต้องอยากกินน้ำอ่ะ
ปลามันออกไป
อืมอ๋อ
ให้มันกินอยู่นะ
อืม
โยนไหมหนุ่ม
ขึ้นบ่
มันหิว แท็กไม่เอาไผ่
อืม
ของอื่นนะไปไหน เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันใส่คือเก่า
โอ้
อะไรไม่ดีดเจ้าของมา
แบบวางแบบ แบบผักแบบ
เพราะว่า เสียงแมวแต่เสียงลูกหาย
อืม โอ้เขากินหมดแล้ว ก้อนมึง
เจ็บมาก
นั่นเลย พวกนั้น เอาไปสับทำหมูกรอบสวยๆเนี่ยสุดยอด
มาอีกแล้วครับ ใส่ข้าวน้ำจิ้มแบบนี้
ใช่
คือหาวิธีเห็ดแบบ ข้าวหมูกรอบแบบที่เขาเจ้าทำขายกันนะที่รัก หมูกรอบเราทำได้แล้วแต่ว่า
ไปอันนี้
เราอยากจะเอามากินกับข้าวสวยน่ะนะ
ไปกินผม
เพราะอะไรไม่กินกับข้าวสวยน่ะนะ
โอ้
ก็จ่ายใช่ไหมเนี่ย แซ่บแห้งจนบอกกินได้เนาะเทศ
เฮ้ยปูมันนี้ ปล่อยเมียนเอง
คำพี่น้องค่ะเอาไก่เขาเรา
โอ้ปูหน้า
ปูดอง เนี่ยโอ้ยเนี่ย
อร่อย
เป็นไงเนาะ เนี่ย
บุกเกลืออ่อนแห้งเนาะ
หวานแห้งบุกเกลือหวาน
ใครที่อยากกินก็ลองซื้อไปทำดูนะครับ ทำกินเองมันได้เยอะกว่า ไปซื้อเขากินมันได้น้อยเนาะ
อันนี้วันนี้ซื้อ มา4แท่ง380
แมว มันก็กวนนะแมวตัวนี้ ไม่เอาคุณมือบอกครัว กินเนื้อผักก่อน โตไงเลยเออ
อ้วนแล้วนะ
<laughs> โอ้อิ่ม แซ่บ
แม่แล้วเห็นตำหงนะอู้คือเป็นตาแซ่บแต่ว่าสัตว์ขอในเด้อแต่ว่า บ่ได้ขอดอก เพิ่นบ่ได้กินบ่เห็นเฮากินโดนหลองง่ายตำหงก็เลยแตกให้เราจานนึง
โอ้สะใจ ผมอิ่มแล้ว
ชอบหมูกรอบ เนาะ
กินบ่เบิดดอกไผไปกินเบิดเนาะหมูกรอบพวกไง อันว่าแซ่บของแซ่บปานไหนก็กินไม่หมดหรอก
เอาเท่านี้
<laughs>
อร่อยมาก
สะใจไหม
ใส่ เห็นเขาเอาซิมตำหงอยู่ในอันคลิป
นี่ชิ้นนี้หน่อยจะได้ อันนี้เสียไปซาเผ็ดหมูกรอบนะครับ
กะเพรา
เพิ่นบ่ค่อยกินตัวต่ำ
บ่ค่อยกินเนื้อ
แต่ผมกินหมดมันถึงอร่อย
มันอ้วนไงกินเนื้อมันจะอ้วนกินเนื้อน่ะต้องกิน
อ้วนเบิดนั่นแหละหมูกรอบ
<laughs> ต้องกินเนื้อกินหนังไอ้กินแต่หนังมันแต่น้ำมัน
โอ้ยเสียงยำหินบ่ยำกระเบื้องบ่เรื่องไง อากาศฝนกำลังจะตกแล้ว
อืม อืมอ๋อไม่ยำ
อยู่นี่ตกเกือบทุกวันเลยนะครับ
ตัวอ้วน ขอระวังยงจานน้ำท่วม
<laughs> ย่านได้น้ำท่วมบ้านบ้านผมเคยน้ำท่วมบ้านนะครับตะการถ้าบ่แบง
ย่าน หยกสอง
ท่วมเท่าหัวผมเลย บ้านผมติดถนนน่ะถนนใหญ่เส้นผ่านอุบลตะการเนี่ยไปไม่ได้
เป็น
มัน
ทะเลสาบเลย
ใช่เป็นปีที่หนักมากไม่เคยท่วมมาถึงถนนใหญ่ ท่วมเบิดเลยตรงสะพานเนี่ย
ตอน
ท่วมหัวเลยนะครับ โอ้ยมืดแห้ง
62อันของขวัญเกิดยัง
ไม่แน่ใจอ่ะ
ให้ได้เกิดของขวัญ62พูดจากหลังจากหันปี63เจ้าของกบวชแม่นๆโอ้ยพี่น้องตาแสบแห้งค่ะพี่น้องอันเมนูนี่เนี่ย
โอ้
ถือว่าเป็นเมนูประจำช่องนะคะพี่น้องเพราะว่าเราก็มากินน้ำแล้วก็กินไว้กับแซ่บแซ่บย่ำนั่นจ้ะพี่น้องจ้า เอาเป็นว่ามื้อนี้นะคะพี่น้องคะถ้าผู้ใดสนใจแคบหมูกระเทียมโทนขนมจีนเซรั่มออร์แกนิก หน้าขาวใสนะคะพี่น้องน้ำปลาร้าแซ่บนัวด้วยพี่น้องค่ะ กะทักมาสั่งซื้อได้ที่เพจตั้มมี่หิวข้าวนะหรือว่าตั้มมี่หิวข้าวแล้วก็ไลน์แอดก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ค่ะตั้มกะกราบขอโทษขออภัยในการกินหมู่ม่ามการกินบ่สุภาพนำจ้ะพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ